คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับหนูนำโชคสายปั่นนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เราก็จะ มาอยู่ในเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองดูนะครับ ที่เราเล่นไปเมื่อวานนะครับ ก็ไม่แตกวันนี้ก็เลยลองเอาทุนมาแค่ยี่สิบห้าบาทนะครับทุกคนไปเดี๋ยวลุยกันเลย ตัวนี้คือเรามาลองนะครับทุกคน ทุนจะมากจะน้อยถ้ามันจ่ายยังไงมันก็จ่ายนะครับทุกคน ไปโอ้เป็น J ครับผม อ่า โอเค สิบ โอ้ได้เขียวอยู่ทุกคนได้สิบด้วยน้ำเงินโอ้โหข้างหน้า หุย มีอะไรต่อไหมโอ้โหเสียดาย A กับ K นะทุกคน ถ้า เกมมันจะแจกนะครับทุกคนต่อให้เราเอาทุนมามากมาน้อยมันก็แตกนะครับผม เออวันนี้เราก็มา ถือว่ามาทดลองก่อนนะทุกคนว่าวันนี้มันมันเริ่มแจกหรือยังนะครับผมไป ออโต้ก่อนนะครับสิบรอบลองดู สิบ อือโอ้โห อ่าเริ่มเงียบแล้ว โอเค โอ้ย เขียว สิบบาทสุดท้ายแล้วครับทุกคน เค โอ้โห อืมเคมา เงียบ เจ็ดบาทสุดท้ายแล้วครับผม ว่าไงหุย ลงไม่เอ่ย เฮ้ยลงหุยลงเฉยทุกคน มาแล้วครับ ก็ไปดูนะครับว่าในฟรีเกมมันจะจ่ายหรือเปล่านะทุกคน เออ บางทีเข้าไปก็ต้องไปลุ้นอีกนะครับว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับผมไปลุย โอ้โหเงียบว่าวไปรอบแรก รอบสองสวย ไม่มีต่อโอ้โห มาไหมอู้ได้เจช่อง อือหือวายมาก็ไม่ถูกช่อง อู้เต็มกระดานครับทุกคน เจต่อไหม โอ้โห เท่าไหร่ยี่สิบบาทนะครับผม มันเป็นตัวถูกครับทุกคน ถ้าเป็นตัวแพงก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ อู้เจ เก็บตัวคูณไปก่อน มีอะไรต่อไหมอู้เขียว มาอีกหรือเปล่า อ๋อเป็น J กับ A น้ำเงินช่องแรก K ก็ได้ โอ้ได้เขียวอยู่ K น้ำเงิน อือหือ เป็นแดงมานะครับ ปึ๊บ K โอ้โห ได้ไปที่สี่สิบสามบาทครับทุกคน ก็ไม่จ่ายนะครับทุกคน ปกติถ้าเข้าก็ถ้าแตกได้เบ็ดหนึ่งบาทก็ประมาณร้อยสองร้อยเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ อือหือ เห็นไหมทุกคนถ้าเรามาถึงจะทุนมามากมาน้อย ถ้ามันจ่ายก็คือจ่ายนะครับ อ่า เคช่องแรก อู้ได้แดงครับผม เค อือหือ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ ก็ดูเขาเรียกอะไร ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมจะเล่นแค่ทุนน้อยๆนะครับผม เพราะว่า ต้นเอ่อทุนผมมีไม่เยอะนะครับผม ถ้าไปเล่นทุนเยอะๆนะครับ อย่างเอ่อเล่นเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนเขานะครับผมก็ เอ่อ เพื่อนๆลองดูนะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะเสียเยอะเยอะกว่าได้นะครับผม ถ้าผมไปเล่นเป็นเป็นหมื่นเป็นพันนี้คือเจ๊งหมดตูดแน่ครับผม อ่า ก็คือผมก็จะมาเล่นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองดูว่า เออ เกมนี้ มานะ เออ น่าเล่น เกมนี้ไม่มานะ ไม่ต้องเล่นอย่างนี้นะครับผม ก็ดูเป็นให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับผม ก็ก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับผมนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกไหมอุ้ยรอบนี้มาสวยทุกคน มาอีกตัวหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห โอเคครับ ก็ไปดูรอบที่สองนะครับ ว่าจะได้ออกไปเท่าไหร่นะครับผม อ่า ทุนเรามาแค่ยี่สิบยี่สิบสี่บาทแล้ว หรือว่ายี่สิบห้าเมื่อกี้จำไม่ได้ อ่า เพราะว่ามันไม่แตกหลายวันแล้วครับทุกคนก็เลยไม่กล้าเติมก็คือเอามาลองเฉยๆกะว่าเอ้ยถ้ามันมาโอเคก็จะแบบก็จะจัดเหมือนกันครับ แต่ก็คงไม่เยอะนะครับทุกคน แต่ดูโอ้โหดูทุกคน ฟรีเกมรอบสอง โอ้โห อือ เท่าไหร่เก้าบาท <laughs> โหกำไรมาเก้าบาททุกคนเลิกเลยดีหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยทุกคนก็ให้ทุกคนดูเป็นแนวทางนะครับ แล้ว โอ้โห สองบาทน่าจะไม่มานะทุกคน อืมแล้วมันลดไปก็ไปหนึ่งบาทนะครับผมเผื่อได้เข้าฟรีเกมอีกรอบนึงเผื่อฟุกแตกสักร้อยสองร้อยนะครับผม เป็นแดงอยู่อ่า เป็นหน้าทอง โอ้โหแบบแย่มากเลยทุกคน เข้าฟรีเกมรอบแรกก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับรอบสองนี้แบบอือหือ เค เอ้า อะไรปะ ดูผิด <laughs> ลองออโต้ดูครับ เฮ้ย ลงเลยหรือเปล่า มามามาอีก รอบสามเลยหรือเปล่า โหยี่สิบแปดบาทนะเนี่ย เอายี่สิบ <laughs> โอ้โห ปุ๊บอือหือเจสอง โอ้โห อู้เขียว เคแรกอือ ก็ ตั้งแต่ปรับรอบนี้นะครับทุกคนก็รู้สึกว่าอ้าวเริ่มหน่วง อ้าวได้น้ำเงินอยู่ ปรับรอบนี้ก็รู้สึกว่าเข้าฟรีเกมง่ายนะครับผมอ่าเพราะว่าเรามายี่สิบกว่าบาทก็ได้เข้าฟรีเกมทั้งสองรอบนะครับผม เข้าฟรีเกมง่ายแต่ไม่จ่ายนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเลยไหมมาอีกไหม มาอึ๊บอึ๊บโอ้โห ไล่ลุ้นต่อครับผม ฮึบฮึบฮึบโอ้ย โอ้โหมาอีกแล้วครับทุกคนในรอบที่สามแล้วที่มันหลอกเนี่ยมามาอึ๊บโอ้โห อุ้ยสิบ มา มายากมากทุกคน ก็สำหรับ สาวถ้ำนะครับทุกคนก็ ตอนนี้ อย่าเพิ่งเล่นก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวรอรอ รออีกสักพักนะครับผมอ่าเป็น A เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาเล่นนะครับผมก็ คือฟรีเกมเขาง่ายเหมือนกันแต่ว่าไม่แตกนะครับผม ตัวนี้แตกนอกก็ก็ไม่มีนะครับ ก็ฟรีเกมก็ไม่แตกนะครับ ม่วงแถวแรกมาหรือเปล่า โอ้โห อุ้ยเค แดงช่องแรก โอ้โห อือ โอ้โหแดง อ้าวเริ่มหน่วงแล้วทุกคน คิวอือหือ ดูง่ายๆนะครับผมถ้าเกมมันจะจ่ายก็คือคอมโบนอกนี่จะดีมากแล้วก็ <coughs> ก็จะได้ big win นะครับผม ก็จะได้ big win แตกนอก บ่อยนะครับ ก็คือนี่เกมเกมมันจ่าย แต่ถ้าแบบเนี้ย กดหายกดหายแบบนี้คือ อือตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเล่นนะครับผม สามบาทสุดท้ายครับผม อ้าวเรียบร้อย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ